สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับที่กำลังติดตามรับชมนะครับช่องรถมือ 2 ของปาแปงเพชรยนต์กันอยู่นะครับสำหรับวันนี้นะครับมีรถเข้ามาใหม่นะเป็นตัวที่พิเศษมากๆเลยนะครับเป็นตัว GR Sport นั่นเองนะครับสำหรับคันนี้นะครับได้ตัว Altis 1.8 GR Sport นะครับปี 19 จดใช้งานปี 2020 ครับเลขไมล์นะครับอยู่ที่ 110,000 กิโลนะครับสภาพเนี่ยต้องบอกว่าเป็นรถเกรด5ดาวเนาะสภาพสวยงามมากๆเลยนะครับได้ความเดิมนะครับจากตัวโรงงานมาเลยนะครับชุดแต่งรอบคันนะครับติดมาจากโรงงานมาให้เรียบร้อยนะครับพร้อมกับลายล้อนะครับที่เป็นของเฉพาะรุ่น GR เท่านั้นนะครับมาให้อีกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่สนใจนะครับอยากได้รถที่โดดเด่นไม่เหมือนใครนะครับตามท้องถนนบอกได้เลยว่าหาสเปคนี้ถ้าเป็นของแท้ที่ไม่ใช่ชุดแต่งนะหายากมากนะครับหายากมากแล้วก็ป้ายแดงเนี่ยเขาออกมาน้อยเนาะนะครับคนใช้งานป้ายแดงเนี่ยน้อยแล้วก็พอมาเป็นมือสองเนี่ยยิ่งน้อยกว่านะครับเพราะว่าเจ้าของที่เขาออกป้ายแดงมาเนี่ยเขาก็ไม่อยากจะเปลี่ยนเนาะเพราะว่าเขาชอบของเขานะครับเขาถึงได้เลือกตัวพิเศษแบบนี้มานะครับแล้วก็ที่สำคัญคันนี้เป็นตัวน้ำมันล้วนนะถ้าเกิดว่าใครยังไม่อยากได้ตัวไฮบริดนะครับ คันนี้น่าจะตอบโจทย์คุณนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับว่าคันนี้เนี่ยนะครับภายนอกภายในเขาเป็นยังไงกันบ้างนะครับไปรับชมกันนะครับสำหรับด้านหน้านะครับเริ่มจากด้านหน้ากันก่อนเนาะนะครับในส่วนของตัวไฟด้านหน้านะครับผมก็จะได้มาเป็นแบบLED นะครับโปรเจคเตอร์นะครับไฟ daytime ไฟตัดหมอกนะครับ เซ็นเซอร์นะครับหน้าหลังนะมีมาให้ครบเลยนะครับสภาพกันชนเนี่ยบอกได้เลยว่าสวยงามมากๆนะครับ ที่พี่ๆเห็นกันอยู่นะครับคือสภาพรถแรกเข้านะยังไม่ได้เก็บงานนะครับยังไม่ได้เก็บรายละเอียดใดๆทั้งสิ้นยังไม่ได้ล้างนะครับ อันนี้คือสภาพรถแรกรับนะครับดูได้เลยนะ ว่าสภาพเนี่ยมันสวยขนาดไหนนะครับ จะมีแบบนี้ครับที่ต้องเก็บงานนี่ แบบนี้ นะครับ ที่ต้องเก็บงานที่ต้องขัดนะครับน่าจะเป็น พวกยางมะตอยไหมหรือว่า พวกสะเก็ดหินหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ แบบนี้ครับที่ต้องเก็บงานนะอันนี้คือสภาพนะครับรถที่แรกเข้านะครับเต็มที่ก็จะมีอะไรประมาณนี้นะครับที่ต้องเก็บสีเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ถึงขั้นแบบว่าแตกหักชิ้นส่วนแตกยับมาเลยแบบนี้ไม่มีแน่นอนนะครับนะสเปคนั้นเราไม่ได้ รับเข้ามานะครับในส่วนของเหลี่ยมสันฝากระโปรงนะครับนะค่อนข้างสวยนะครับแต่ว่าพวกรอยขนแมวรอยจากการขัดสีต่างๆเนี่ยมีอยู่แล้วแหละนะครับเพราะว่ารถผ่านการใช้งานเนาะมีการล้างนะครับการ ขัดนะครับมาประมาณหนึ่งนะครับในส่วนของด้านข้างนะครับเดิมๆนะได้ล้อนะครับขนาด18นิ้วนะครับมาพร้อมกับยาง Bridgestone นะครับนะเป็นล้อเดิมนะครับตรงนี้เดี๋ยวมีเก็บงานให้ ตรงนี้นะครับ นะ จะเก็บงานให้นะครับเหมือนกับแบบนี้เลย นะครับจะสวยๆแบบนี้นะครับ นะไม่ต้องกังวลนะครับว่าซื้อรถที่นี่แล้วคุณจะได้รถที่แบบสภาพไม่สวยนะคุณได้รถสวยๆไปใช้งานแน่นอนนะครับและคันนี้นะครับยังได้กระจกแท้เดิมนะครับจากโตโยต้ามาอีกด้วยนะครับ แบบนี้นะทุกบานนะครับเพราะฉะนั้นนะครับรับประกันได้ว่าตัวรถเนี่ยไม่ได้มีอุบัติเหตุหนักนะครับจนถึงตัวโครงสร้างตัวรถนะครับจนถึงขนาดที่ต้องเปลี่ยนตัวกระจกนั่นเองนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ได้ความท็อปที่สุดแล้วนะครับของตัว Toyota Altis นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับผมกระจกด้านข้างก็เป็นแบบปรับพับไฟฟ้า Blind Spot นะครับ ทุกอย่างมีมาให้หมดแล้วนะครับ กุญแจนะครับเป็น Smart Keyless นะครับผมนะปุ่ม Push Start นะครับ ภายในก็ตามแบบฉบับของ Altis เนาะแต่ว่าในเรื่องของตัวเบาะและการตกแต่งนะครับเขาจะมีเฉพาะนะครับของรุ่นเลยนะครับ ถ้าเป็น GR ก็จะได้การตกแต่งแบบนี้นะครับ ได้เบาะแต่ว่าเบาะสวยมากนะครับคันนี้คุณดูดินะครับเบาะเหมือนไม่ค่อยมีคนใช้งานเนาะจะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวเบาะนะ ให้มองมุมกว้างแล้วกันนะครับเบาะฝั่งคนขับนะครับ ปรับไฟฟ้าแต่ว่าเบาะของคนนั่งข้างๆเนี่ยไม่ได้ปรับไฟฟ้านะพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับพวงมาลัยหุ้มหนังมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ มีตัว paddle shift นะมาให้ใช้งานด้วยตรงนี้นะครับ paddle shift นะพวงมาลัยก็เป็น multi function เนาะพวก cruise control อะไรอย่างเงี้ยมีให้ใช้งานหมดนะครับคันนี้นะครับจอกลางนะครับ touch screen เนาะเชื่อมต่อมือถือนะครับรองรับ Apple CarPlay มาเรียบร้อยแล้วนะครับผม แอร์ดิจิตอลนะครับ ตรงนี้เป็นการใช้งานของแอร์ทั้งหมดเลยนะครับ กล้องนะครับบันทึกภาพด้านหน้าก็มีติดมาให้เรียบร้อยนะครับ อยู่ตรงนี้ประมาณนี้นะครับสำหรับตรงฐานเกียร์ตรงนี้นะครับนะก็หัวเกียร์เนี่ยนะมีอยู่แล้วแหละนะครับนะเพราะว่าบางแบบเนี้ยครับนะมันต้องหุ้มใหม่นะครับหุ้มหัวเกียร์ใหม่เนาะแล้วก็ตัวปุ่มตรงนี้นะครับ เป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับ แล้วก็เป็น auto brake hold นะครับ มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวขอดูแอบดูเอกสารก่อนนะครับ ดูดิถุงเบ้อเร่อเลยนะเอกสารเขานะโอ้โหครบครับ ครบเลยนะ เยอะมากหลายเล่มนะครับ หลายเล่ม แล้วก็ตรงนี้ มีสายนู่นนี่นั่นนะ ติดมาให้แบบนี้เลย เอกสารนะครับ ติดรถมาตรงนี้เป็นอะไรเอ่ย เป็นกรมธรรม์นะครับโอ้เป็นรถของหน่วยงานหมดสัญญาเช่านะคันนี้นะครับ ไม่ใช่รถบ้านนะ ไม่ใช่รถบ้านนะครับ เดี๋ยวตรงนี้หุ้มให้ใหม่นะไม่ต้องกังวลนะ ตรงนี้เดี๋ยวผมหุ้มให้ใหม่นะครับ แต่ว่าหุ้มให้ใหม่ก็คือเป็นหนังแบบนี้ครับนะจะเป็นหนังแบบนี้เลยนะครับ เกรดเดียวกันนะครับ เกรดคุณภาพเหมือนกันนะครับ กับของที่ติดตั้งมาจากโรงงานนะครับ มาต่อกันที่ด้านหลังนะครับ เห็นรถทรงสปอร์ตแบบนี้นะครับนะด้านหลังจะนั่งสบายหรือเปล่านะบอกได้เลยว่าสบายแน่นอนนะครับ ค่อนข้างกว้างนะครับ ค่อนข้างกว้างมีแอร์มาให้นะครับ มีจุดชาร์จแบตไหมเอ่ย จุดชาร์จแบตยังไม่มีนะ จะมีแค่แอร์นะครับ มาให้แค่นั้นเองนะครับ ด้านหลังโอเคนะเบาะไม่ฉีกขาดนะครับผม เดี๋ยวมาดูนะครับ ในส่วนของด้านท้ายนะมาดูห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายกันดีกว่านะครับ ด้านหลังก็จะมีในเรื่องของตัวเซ็นเซอร์นะครับ มาให้เนาะมีกันชนนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับนะ ตามเซตของเขาที่เป็นตัวแต่งนะครับ แล้วก็มีกล้องมองด้านหลังพร้อมกับกล้องบันทึกภาพด้วยนะครับ ขออนุญาตนะครับเปิดขึ้น มาต่อกันนะครับผมสำหรับด้านท้ายนะครับตรงนี้ก็ค่อนข้างกว้างขวางนะครับนะเก็บของได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับเนี่ยค่อนข้างลึกนะครับ มันจะเป็นเหมือนหมอกๆนิดนึงนะพอดีแสงมันเข้านะครับแล้วก็ในส่วนของด้านหลังตรงนี้นะครับก็จะยังมีอยู่นะครับในเรื่องของตัวล้อนะครับล้ออะไหล่นะแต่ว่าตรงนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นล้อที่ เป็นล้อ ลายเดียวกับตัวที่ใช้งานอยู่ นะครับผมอ่ะไหนๆเราเปิดตรงนี้แล้วมาดูนะครับในส่วนของตัวโครงสร้างนะครับกันนิดนึงเนาะเนี่ยครับก็จะมีพวก จุดสปอตเม็ดอาร์คนะครับความสวยความเดิมเนาะของตัวถังนะครับด้านท้ายนะครับแต่ว่าตรงนี้เขาปิดเขา เก็บงานไว้นะครับผมนะมันดูไม่ได้นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับนะจะเห็นสีเปลือกไข่แบบนี้นะครับอันนี้ก็คือซีลทางมะพร้าวนะครับของเดิมของเขา นะครับจะเป็นแบบนี้นะครับก็คือถ้าเกิดว่าตรงนี้ไม่มีเนี่ยหรือว่าเป็นสีอื่นนะครับก็น่าจะเป็นตัวที่เขาทำขึ้นมาใหม่นะ ล้อไหลมีนะครับมีอุปกรณ์ขันล้อต่างๆนะครบชุดไม่ลงไม่แรงนะครับทุกอย่างครบชุดให้เรียบร้อยแล้วนะครับรถสเปคเดิมโรงงานนะครับฝาท้ายเดิมนะครับไม่ได้มีการแจ้งเปลี่ยนมาแต่อย่างใดเก็บขอบเก็บมุมคุณดูดินะครับ ถ้ารถเดิมๆนะครับฝาท้ายเดิมๆเขาจะเก็บงานมาแบบนี้เลยนะครับจะสวยๆแบบนี้นะครับน้อยคันนะที่จะแบบเปลี่ยนฝาท้ายมาแล้วก็ แบบว่ามีการเก็บงานที่มันไม่สวยนะอันนี้ก็ได้ฝาแท้เดิมนะครับนะ ของแท้ของเดิมนั่นเองนะครับเล็บจิกเข้านะครับแบบนี้ เดี๋ยวเขาคืนตัวของเขาเองนะมันจะนุ่มๆแบบนี้นะครับแต่ว่าไม่ได้นุ่มมากนะครับ ขออนุญาตนะครับแงะดูหัวน็อตนิดนึงเนาะฝาท้ายนะครับไม่ขยับขันไขเลยนะครับ นี่ดูได้เลยนะสภาพสวยกริบนะครับ ฝาท้ายแท้เดิมไฟท้ายไทยโคอิโตะนะครับแบบนี้เลยนะเหลี่ยมสันนะครับฝาท้าย สวยๆครับนะไม่บุบไม่ยุบนะครับสภาพสวยงามเดิมๆแบบนี้เลยนะครับค่อนข้างโอเคนะหัวน็อตไม่ขยับ นะครับประมาณนี้นะ ซ้ายขวานะครับหัวน็อตไม่ขยับเลย นี่ประมาณนี้นะครับ น่าจะเห็นกันอยู่เนาะน่าจะซูมใกล้ๆกันอยู่ในประมาณนี้นะครับอ่ะถือว่าโอเคนะเดี๋ยวไปดูนะครับในส่วนของตัว ฝากระโปรงด้านหน้าเนาะว่าตรงใต้ห้องเครื่องเขามีอะไรกันบ้างนะครับสภาพเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เปิดขึ้นมาแล้วง่ายๆนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดฝากระโปรงด้านหน้านิดนึงนะครับ มาต่อกันเลยครับผมสำหรับตอนนี้ก็ห้องเครื่องนะครับ นี่สภาพสวยๆแบบนี้นะครับรถยังไม่ได้ล้างนะครับยังไม่ได้เก็บงานแต่ว่าผมติดเครื่องไว้อยู่นะครับเผื่อจะได้แบบได้ยินเสียงเนาะเนี่ยครับพวกซีลนะครับหรือว่าตัว จุดแม็กตั้มสีต่างๆนะครับหรือว่าตัวคานนะครับด้านข้างตรงนี้เนี่ยสภาพค่อนข้างโอเค นะครับรอยคดรอยงอเนี่ยไม่มีเลยหัวน็อตไม่มีรอยขยับขันไขนะครับสภาพสวยสมบูรณ์นะใช้งานมาประมาณ 110,000 โลนะครับค่อนข้างโอเคแล้วก็ตัวฝากระโปรงเองเนี่ยนะครับไม่ได้มีการ ถอดงัดแงะนะครับไปทำสีแต่อย่างใดนะครับ สภาพค่อนข้างโอเคนะครับแต่ว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าลูกค้ามาดูรถตัวจริงแล้วถ้าเกิดว่ามันมีรอยตรงฝากระโปรงนะครับที่แบบว่าเขาออกไปแบบว่าเก็บสีเก็บงานเนี่ยอันนี้คือเป็นเรื่องปกตินะครับ ฝาแท้เดิมนะครับปั๊มโตโยต้าเนาะแล้วก็พวกสติกเกอร์ต่างๆนะครับดูกลมต่างๆนะครับอยู่ในสภาพสวยสภาพดีนะครับแบบนี้เลย อ่ะถือว่าโอเคนะครับแผ่นกันความร้อนตรงนี้นะครับก็เป็นของแท้เดิมนะครับนะผ่านการใช้งานมาเนาะมีสีนะครับที่ซีดๆแบบนี้นะครับแล้วก็มีไอ้ที่เป็น เขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนมันจะเป็นเกสรหรือเป็นอะไรไม่รู้อ่ะนะเนี่ยมันจะติดแบบเนี้ยนะครับนะถ้าคนเคยใช้รถมาเป็นประจำเนี่ยจะรู้ดี นะครับนะค่อนข้างโอเคนะหัวนงหัวน็อตนะครับ นะสวยๆ อ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับห้องเครื่องเนาะเครื่องยนต์ติดนะใช้งานเป็นปกตินะครับในเรื่องของเครื่องยนต์นะครับเดี๋ยวมีการถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับมีการเช็คแบตเตอรี่ให้ด้วยนะครับก็ให้ลูกค้าเอาไปใช้งานต่อกันได้ยาวๆเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับเก็บนะ ฝากระโปรงหน้านิดนึงนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคันนี้ผมสรุปให้ฟังอีกทีนึงนะครับรายละเอียดของเขานะครับก็คือเป็นตัว Toyota Corolla Altis นะครับเป็นตัวพิเศษนะ 1.8 GR Sport นั่นเองนะครับเครื่องยนต์เบนซินล้วนนะครับผมนะก็ เป็นรถที่น่าใช้อีกหนึ่งคันเนาะเผื่อใครยังไม่อยากข้ามเป็นตัวไฮบริดนะครับนะก็มาจัดคันนี้ไปได้เลยนะครับสำหรับคันนี้เป็นรถปี 19 นะครับจดปี 20 นั่นเองนะครับแล้วก็ราคาเนี่ยนะครับ ราคาตลาดเขาอยู่ที่ประมาณ 5-6 แสนบาทนะครับคันนี้ราคาดีนะ 519,000 นะครับ ป้ายแดงเนี่ยอยู่ที่ 1,100,000 กว่าๆนะครับวันนี้ราคาหายไปเกิน 50% นะหายไปเกิน 50% เลยรถใช้งานมาแสนเดียว นะครับแค่ 110,000 โลนะเพราะฉะนั้นน่าใช้มากนะครับ รายได้นะครับนะสำหรับใครที่จะฟรีดาวน์นะครับคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 10,000 บาท นะประมาณ 10,000 บาทนะครับแล้วก็ จริงๆมันไม่ถึงนะ มันประมาณ 9,500 ประมาณนี้แหละแต่ว่าผมตีกลมๆก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเครดิตลูกค้าเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับจะได้แบบ เรทอัตราดอกเบี้ยนะครับที่แบบว่าไม่แพงมากไหมอะไรอย่างนี้นะครับผมนะก็เอาเป็นตีกลมๆแล้วกันนะครับว่า 10,000 บาทโดยที่เราไม่ต้องผ่อนโดยที่เราไม่ต้องใช้เงินดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถนั่นเองนะครับวันนี้ประมาณนี้แล้วกันเนาะใครสนใจยังไงทักแชท add ไลน์ผมนะครับทักเข้ามาโทรเข้ามานะครับสอบถามกันได้เลยนะครับว่าแต่ละอาชีพนะครับออกรถยังไงกันบ้างนะครับแต่ผมบอกให้ก่อนเลยนะครับว่าออกรถได้ทุกอาชีพนะครับผมนะ มันจะมีบางอาชีพนะครับที่ไฟแนนซ์เขาไม่รับแต่ถ้าเกิด คุณมีบัตรเครดิตหรือว่ามีเครดิตอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็มีกรณียกเว้นเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นนะครับใครที่สนใจนะครับนะทักเข้ามาสอบถามกันก่อนนะครับนะไม่ต้องกังวลไม่ต้องเกรงใจนะครับนะประมาณนี้แล้วกันนะครับฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ